KoreaKing Diamond X Series รุ่นใหม่อัปเกรดดีขึ้นกว่าเดิม ขอย้ำนะครับว่าเราไม่ได้ใช้ special effect ใดๆ
โอ้เราเห็นว่าดีไซน์มันสวยมากนะครับ กระทะอะไรเนี่ยมีเหลี่ยมเพชรทั้งกระทะเลยนะครับดูจากวัสดุแล้วเนี่ยแข็งแรงทนทาน แค่เห็นกระทะก็น่าใช้มากแล้วอะครับ
ความร้อนขึ้นมาไวมากเลยค่ะ
ไม่ใช้น้ำมันประหยัดไฟใช้ได้ทุกเตาครับ
อุ้ยเขาลื่นมากนะคะ ไม่ติดกระทะเลยค่ะ
เราก็สามารถที่จะใช้แค่กระดาษเช็ดก็ได้ค่ะ เช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็มาทำอาหารเมนูต่อไปได้เลย
ผมให้เรียกว่าเป็นกระทะดูแลสุขภาพของครอบครัวผมเลยนะครับ
ลื่นกว่าที่เคย ร้อนเร็ว สุกไวทันใจ ทำความสะอาดง่ายไม่ทิ้งคราบ เป็นเจ้าของ KoreaKing ได้แล้ววันนี้โทร 02 123 1499 หรือ Line @KoreaKing มีแอดด้วยนะครับ